โย่สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ไม่ได้มาหาปลานะครับ วันนี้ก็เป็น งานแข่งบั้งไฟประจำปีของแม่ฮ่องสอนหรือว่าปอยจ่าตี่ตะเมิงครับที่ทางเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราได้จัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้าที่ ลานจุดหรือว่างาน งาน แข่งบั้งไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ทีมงานหลายๆทีมงานก็มาถึงแล้วครับของซุ้มบอกไฟแต่ละซุ้มนะครับ ทั้งเชียงใหม่ก็น่าจะมานะครับ แม่ฮ่องสอนของเราครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดู บรรยากาศ ในงานก่อนนะครับ นี่ครับที่อยู่ประจำซุ้มครับ
Test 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 หนึ่งสองสาม
ขอตัว จะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ ของหลายๆซุ้มนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นะครับ เจ้าของ สลาบอกไว้
สวัสดีครับ
ทุกบังนะครับ
ได้ได้
ตามอาจารย์หนึ่งตะกี้บอกว่าสมา
นี่ครับซุ้มทีมงานมังกรเดียวดายครับ
สิบโมง
ตามมาเฮ็ดซุ้มเลย
ต้องมาเจอหน่อย
ที่ของทีมงาน
นะครับ
หัวแดงนะครับทั้งหมดสิบสามลูกนะครับ
กระบอก หมายเลขต้นๆเนี่ยพูดเลยหนึ่งถึงสามสิบพูดเลย
เยอะเลยครับ ซุ้มนี้น่าจะเยอะสุดแล้วครับ
นะครับ เข้าเมืองโซ่ครับเข้าเมืองโซ่สลาบอกไป
มาครับพามาดูแต่ละค่ายนะครับ มีค่ายทีมงานขุนแผนนะครับ หลายลูกเลยครับ สวัสดีครับสลัดทิศ กี่ลูกครับทีมงานขุนแผนวันนี้ หกลูกโอ้ไม่ธรรมดาครับ อ๋อจุดจุดที่จุดสามสิบเนี่ยฮะ จุดสามเมตรแน่นอน ลูกแรกนะครับทีมงานขุนแผน สามสิบเอ็ดครับ ไปแล้วครับทีมงานไม้เมืองเดิมครับ ทีมงานไม้เมืองเดิมครับ ทำการจุดเป็นลูกแรกของงานนะครับ
อันนี้เป็นพุทธบูชากระบอกแรกนะครับ
ลูกแรกสวยเลยครับ
ไม้เมืองเดิมแปด นะครับ
คณะกรรมการโปรดทราบครับ กระบอกที่สิบสามครับ ไม้เมืองเดิมเจ็ดครับจะทำการจุดครั้งที่หนึ่งครับ
อันนี้ก็สวยนะครับ
สี่ เอามาเป็นยางนะครับสมบัติดังบนหัวหน้าแต่ก็ได้รางวัลอยู่นะครับสามบอกให้ว่าได้รางวัลอยู่หนึ่งสองสาม ต้นห้องอะไรอย่างอ่ะ อันนี้สดนะเป็นสดบท ที่
ทีมงานคาเซ่ครับสามลูกนะครับเมื่อพอ
รอคอย ที่ทีมงาน
เบอร์
ไอ้สองเหรอ
เบอร์สี่สิบกว่าครับทีมงานคาเซ่นะครับ
ครับสองปีที่รอคอย จะทำการจุดครั้งที่หนึ่งครับบ้านเฮาเป็น สนามแรกนะครับ สวยงามเนาะ
พาไปดูครับ การเอาขึ้นสู่ที่จุดนะครับของทีมงาน คาเซนะครับหรือว่าทีมงานออกจำเป่ครับ เจ้าสลา
สี่สิบสี่เนาะ
ไปดูกันครับ
อ่าสี่สิบเรียกได้ว่านะครับเข้าสู่กันมันปัจจัยยกต้นต้นล่าประเดี๋ยวนี้นะครับ ล้วนแต่ระดับมวยบักคู่เอกก็จะเป็นรองคู่เอกกันอยู่เนอะนะครับเจ้าของสนามบอกไว้แต่ละที่เนาะบักคู่เอกก็รองคู่เอกละนะถ้าคู่เอกมันม้วนบอกนายบูไม่ได้
อันนี้ทีมงานของพี่น้องตางตำบลหมอกจำแป่บุญออกคาเซ่ บ้านเปิ้ลก็จะมีวันที่สิบเก้านี่นะครับที่บ้านยอดนะครับใกล้ๆบ้านหมอกจำแป่นั่นนะครับ แต่บอกไฟเปิ้ลสองนิ้วครึ่งมาได้เนอร์นะครับรางวัลเปิ้ลจ้างงามครับ
โอ้สวยครับสวยงามมากครับ
เย้ เย้
โอ้ เมืองเดินเดินโอ้ โห
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู บั้งไฟของทีมงานพุทธบุตรนะครับที่ส่งเข้าประกวดสองลูกนะครับนี่เป็นการจุดลูกลูกแรกของทีมงานพุทธบุตรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับ
งานประถมไปรายงานตัวด่วน ยังไม่เห็นเนี่ย นายบวชเอกมาแล้ว
ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับเขาจะหยุดให้เครื่องบินลง
ครับเดี๋ยวพ่อจะแจ้งมาถึงกรรมเนาะ
ครับเดี๋ยวก็จะโทรมาบอก เพื่อจะให้คณะกรรมการรับประทาน
ลูกแรกนะครับของทีมงานพุทธบุตรครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ทิพย์สว่าง
เอา
ไปไปลูกไป
ขึ้นกับพี่ขึ้นกับพี่ ได้ดี ได้เหรออ่าลุ้นนะครับ
นี่ทีมงาน
แน่นอน
เทคนิคน้ำโพขึ้นมาแล้วนะ อ่าครับทีมงานร้านตัดผมปอย
เที่ยงครับ พี่ไปเกินพูด
เรื่องสองสามนะครับ สมาชิกแตกเลือดที่อบตบอกจำแต่เนาะ รางวัลชมเชยพัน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 ห้ารางวัลนะ
นี่ครับ เจ้าสลาใหญ่ครับพี่จริงครับทีมงานจริงเจ้าเวหาครับ
นะครับ แต่กล้าสมัครก็ได้บอกโอ้แต่พี่ลืมลืมอ่านรายละเอียดทำไม อ๋อกล้าสมัครก็บอกแล้วสองร้อยบาท
จุดไปหลายกระบอกแล้วสวยครับทีมงานพี่จริง ขึ้นสวยขึ้นสวยแล้วครับ
หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดเตรียมตัวเลยครับ โอเค
ครับ
เสียใจนะ
ทีมงานทีมเจ้าเวหา
เอาแล้ว ไปครับเทคนิคน้ำ
ตอนนี้ก็มาเจอ น้องมดนะครับช่วง
หกสิบสี่ไปเลยครับเทคนิคน้ำหกสองครับโอเค
สายกินแซ่บครับ มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มาคือแบบจำพี่ตั้มเกือบไม่ได้อ่ะเอ๊ะใช่พี่ตั้มหรือเปล่าเนาะ
ครับหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
ดูข้างหลัง หนูจำอะไร
เจ็ดสิบมาขึ้นมา
จำรอยสักจำรอยสักได้นะครับน้องมดบอก ถ้าไม่เห็นรอยสักที่จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้แล้วนะคะแต่เกือบจำไม่ได้แล้วนะ
ใช่
มันใหญ่ขึ้น
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เอ๊ะนี่คือแบบหนูก็คิดว่าน่าจะมีของทีมงานจิโกฟิชชิ่งไม่มีเหรอคะ
นี่แต่แต่ชื่อเป็นทีมงานพุทธบุตรนะ
อ๋อพ่อกันยาวนะครับนะ
เพราะบั้งไฟนี่จะเป็นทีมงานพุทธบุตร
บอกม่วง นะครับพ่อหกแปดหกเก้าเจ็ด
ครับของซุ้มทีมงาน
เอาละครับคณะกรรมการโปรดทราบครับกระบอกที่
หัวแดงครับ ชายสีครับจะพาทุกคนไป
หกสิบสี่ กระบอกที่หกสิบสี่ครับ
ตอนนี้เป็นไงมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เทคนิคน้ำโค้งสอง
จากทีมงานเทคนิคน้ำโค้งครับ
จะทำการจุด
อ๋อที่ทีมงานของทีมงานที่
กระบอกที่
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
น้ำโค้งเชียงใหม่นะครับ
สิบสี่ครับ
ผม เดี๋ยวรอลุ้นกัน
หกสี่นะ
นี่ของเชียงใหม่ครับ เจ้าของสลากก็ลุ้นกัน
ไปไหน
ครับ
โอเคนะครับ
เออ ของมาจากเชียงใหม่ครับ
ไปทางไกลแล้วนะฮะ
นี่เขามา
ต่อไป
บั้งไฟของทีมงานมังกร
ครับ
เดียวดายนะครับ
มังกรเดียวดาย
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับ
สอง กระบอกที่เจ็ดสิบครับ
เจ้าสลาครับเสื้อเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู
เจ็ดสิบเอ็ดคุณนำเลย
ของทีมงานมังกรเดียวดายทำมาทั้งหมดกี่กระบอกครับ
เจ็ดสิบสามแล้วเจ็ด
สองลูกนะครับ
จากเจ็ดสิบเอ็ดไปเจ็ดสิบสามครับทีมงานตัวโต
ห่างหายกันมานานเหมือนกันนะครับที่ว่าไม่ได้ทำบั้งไฟแต่ละค่ายแต่ละซุ้มนะครับ ก็กลับมา
งานตัวโต
รื้อฟื้นตำรากันใหม่นะครับ
ต่อเจ็ดสิบเอ็ดเนอะเจ็ดสิบสามต่อเจ็ดสิบเอ็ดเลยครับ
แล้วก็ลุ้นชมกันไป ตอนนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ ของฝั่งทีมงานมังกรเดียวดายนะครับ
ปวดการพอการดูการแถมยาวอยู่นะครับ
หาไหมเนี่ยหาไหมเนี่ย
มาระบายคลายเครียดนะหลายท่านหน้าที่ นะครับการงานการจัดการ ทำงานการสารพัดสารเพอาชีพวันนี้เรามี นัดกันที่เดียว
สิบ ทีมงานมังกรเดียวดายสองครับจะทำการจุดครั้งที่หนึ่งกระบอกที่เจ็ดสิบครับ
ทีมงานมังกรเดินดาวเราเป็น
นี่ครับเจ้าสลาครับ
เจ้า
รอยืนลุ้นกันอยู่นะครับ สำหรับทีมงาน
ครับ
ดูนะครับ
ดีครับผม
ดู ดี
ครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ
มี
ทีมงานมังกรเดียวดายสอง
ยอดเลยครับสำหรับทีมงานในได้ครับ
นะครับเจ็ดหนึ่ง จากเจ็ดหนึ่งไปเจ็ดสาม นะครับจากเจ็ดหนึ่งไปเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดตัวไว้ครับ
บรรยากาศนะครับสำหรับงานจุดบั้งไฟประเพณี
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
ปอยจ่าตี่ทำเองครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะครับผม
เตรียมตัวไว้ครับ จากกระบอกนี้นะครับเจ็ดหนึ่งไปเจ็ด
ไม่เท่าไหร่
อันนี้
ทีมงานตัวโตนะครับ
เขาเล่นห้าร้อย เขาพร้อมนะ โอ้โหไม่ได้ละ เอา สะดุ้ง
นี่ทำได้ถ่าย
คณะกรรมการโปรดทราบครับกระบอกที่เจ็ดสิบห้า กระบอกที่เจ็ดสิบห้าครับ หมูตุ้ม ทำการจุดครับ
สุดยอดครับของทีมงานครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ
นี่นะประมาณนี้เรารักษาเวลาการ
ครับนี่ก็ท่านพระ
นะ นะครับรับรองว่าจบ
อาจารย์ก็เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกครับเอามาร่วมประกวด สองลูกสามลูกนะครับเดินทางมาไกลเหมือนกันครับผม ทีมงานมังกรเดียวดายลูกที่สองนะครับตอนนี้กำลังทำการจุดลูกที่สอง ลูกแรกผ่านไปแล้วครับ สำหรับทีมงานมังกรเดียวดายส่งเข้าประกวดสองลูกครับลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายสำหรับของทีมมังกรเดียวดายนะครับ
ใกล้ๆกันนะครับปุ้นรวมถึงสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องกรรมการกรรมกรกับเกษตรกรกันมีวันหยุดวันคล้ายวันเดียวกันนะครับแล้วก็โดยไม่ได้นัดหมายปกติมันอยู่เนี้ยวันสำคัญสำคัญเนี่ยเนาะ
วันพืชมงคลพระโคกินอย่างก็
ฮะ โคกินยา โอ้โห
พระโคกินยา
แปดสิบสามครับ กระบอกที่แปดสิบสามทีมงานพุทธบุตร กระบอกที่แปดสิบสามจุดครั้งที่หนึ่ง กระบอกที่แปดสิบสาม ดูดีดี นี่
เดี๋ยวมาดูกระบอกความหวังของทีมงานพุทธบุตรนะครับลูกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ร้อยสิบเจ็ด
เราเดี๋ยวเปิดถอดไม่หน่อย
นะครับที่กำลังขึ้นสู่ฐานจุดนะครับ พุทธบุตรหนึ่งนะครับ
กระบอกความหวังครับความหวัง
แล้วก็ร้อยสิบแปดไม้เมืองเดิมสี่เตรียมตัวตัวนะครับ
นะ ถ่ายไหมถ่ายไหม
แล้วก็ร้อยสิบเก้ามีสมพงษ์นะครับ
จับเลยจับหัวเลยครับ ปิ้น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 
อ่าว่าอย่างไร
โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นกระบอกความหวังของทีมงานพุทธบุตรครับจุดไปแล้วหนึ่งลูก
ขนาดประธานโดมเอาลบแต่ก็ลบแบบอย่างดีเลยนะ
ไม่ค่อยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็เป็นกระบอกที่สองครับความหวัง
นะครับสบายมากเป็นแบบธรรมชาตินะครับปกติเขาก็ชอบลบอยู่แล้วถ้าเป็นเจ้านี้นะ
ของทีมงานพุทธบุตรครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่า ผลงานจะออกมาเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ปกติ
ที่
นะครับเตรียมไว้ครับหนึ่งสองศูนย์ทีมงานขุนแผนห้า
สำหรับกระบอกที่สองของทีมงานพุทธบุตรครับ ขึ้นเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับกระบอกนี้ครับ
หนึ่งสองหนึ่งเจ้านกขมิ้นเบิก
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม